พี่ชายมาแล้วครับเลิกเรียน เจ ฮะ ของอะไรวะใบแจ้งหนี้เหรอ ฮะ ใบแจ้งหนี้เหรอเสียตังค์ไม่จ่ายนะ <laughs> ฮะ ไอ้จ้ะพี่ชายมาแล้วครับเลิกเรียน เจ ฮะ ของอะไรวะใบแจ้งหนี้เหรอ ฮะ ใบแจ้งหนี้เหรอเสียตังค์ไม่จ่ายนะ <laughs> ฮะ
ตังค์เยอะด้วย
คืออะไรอ่ะ คืออะไรอะ เด็กชายธนพล สมคืออะไรอ่ะ
มส2/2
ใบแจ้งหนี้แน่เลย ไอ้ยะ1,000ค่าอะไรเนี่ย
ค่าวงโย ค่าจบการศึกษา
วงโย แล้วหนูไม่เก็บไว้ใช้อ่ะ
วันเกิดพ่อกับน้องไม่ได้ให้อะไรก็ได้ทุนมาจากพี่
อ๋อต้าค่านม ต้าพี่เต้ให้พี่เต้ได้ทุนมาอ่ะต้า ต้า อ่ะให้แม่ค่านมค่าแพมเพิร์สพี่เต้ให้ไป ไอ้ยะน่ารัก ตั้งใจเรียนนะ ไอ้จ้ะพี่ชายมาแล้วครับเลิกเรียน เจ ฮะ ของอะไรวะใบแจ้งหนี้เหรอ ฮะ ใบแจ้งหนี้เหรอเสียตังค์ไม่จ่ายนะ <laughs> ฮะ
ตังค์เยอะด้วยเนี่ย
คืออะไรคืออะไร เด็กชายธนพล สมคืออะไรอะ
มส2/2
ใบแจ้งหนี้แน่เลย ไอ้ยะ1,000ค่าอะไรเนี่ย
ค่าวงโย ค่าจบการศึกษา
วงโย แล้วหนูไม่เก็บไว้ใช้อ่ะ
วันเกิดพ่อกับ น้อยไม่ได้ให้อะไรก็เลยได้ทุนมา
ต้าค่านม ต้าพี่เต้ให้พี่เต้ได้ทุนมาอ่ะต้า ต้า อ่ะให้แม่ค่านมค่าแพมเพิร์สพี่เต้ให้ไป ไอ้ยาน่ารัก ตั้งใจเรียนนะ